สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูแนนอีกแล้วนะคะใน aksononlearn ในคาบนี้เราเดินทางมาถึงหัวข้อที่ 2 ของบทนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือการเฉลี่ยนะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ อยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์นะป .4 เล่ม 2 ของอักษรนะคะให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า 144 นะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าค่าเฉลี่ยหรือว่าการเฉลี่ยมาก่อนไหมคะ เดี๋ยวคุณอาจจะลองยกตัวอย่างสถานการณ์ให้ดูเนาะอย่างเช่นว่าเราเนี่ยไปกับเพื่อน 5 คนเนาะเราไปทานข้าวด้วยกัน ทีนี้เนี่ยเวลาเราจ่ายตังค์เราสั่งเป็นกับข้าวเนี่ยมาทานด้วยกัน แล้วเวลาเราจะจ่ายตังค์หรือว่าจะคิดเงินเนี่ยเราก็จะเอาจำนวนเงินจำนวนค่าอาหารทั้งหมดใช่ไหมคะมาหารใช่ไหมมาหารจำนวนคนวันนี้เรามา 5 คนนะเราจะเอาค่าอาหารมาหารด้วย 5 ใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นตัวเลขที่บอกว่าอ๋อคนนี้ต้องจ่ายเท่านี้บาทนะอย่างเช่นไป 5 คนใช่ไหมคะ ค่าอาหารนะหมดไป 1,000 บาทใช่ไหมแล้ว 1,000 หาร 5 ก็จะตกที่ 200 แสดงว่านักเรียนกับเพื่อนอีก 4 คนเนี่ยรวมเป็น 5 คนจะต้องจ่ายเงินกันคนละ 200 บาทสำหรับค่าอาหารมื้อนี้ใช่ไหมคะนักเรียนรู้หรือเปล่าว่าการที่นักเรียนเอาค่าอาหารทั้งหมดมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนคนเนี่ยเพื่อจะคิดว่า 1 คนต้องจ่ายคนละเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือการหาค่าเฉลี่ยนั่นเอง สำหรับการหาค่าเฉลี่ยเนาะถ้าเราอยากหาค่าเฉลี่ยนะคะเราสามารถเอาจำนวนต่างๆเนาะที่เราต้องการหาค่าเฉลี่ยเนี่ยมาบวกหรือว่ามารวมกันนะคะจากนั้นให้เราหารด้วยจำนวนทั้งหมดของจำนวนที่นำมาบวกกันเนาะ อย่างเช่นเรามีนักเรียนอยู่ 4 คนนะคะซึ่งนักเรียนทั้ง 4 คนก็จะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันไปเนาะอย่างคนแรกหนัก 40 กิโลกรัมอีกคนหนัก 48 อีกคนหนัก 39 แล้วก็คนสุดท้ายหนัก 45 กิโลกรัมแล้วเราต้องการหาค่าเฉลี่ยของน้ำหนักนะคะของนักเรียนทั้ง 4 คนนี้ ถ้าจาก การหาค่าเฉลี่ยที่คุณแนนเพิ่งได้อธิบายไปเนาะนักเรียนต้องทำยังไงก่อนคะ ในขั้นแรกนักเรียนจะต้องเอาน้ำหนักของนักเรียนทั้ง 4 คนนี้มาบวกกันใช่ไหมคะเราก็จะต้องเอา 40 มาบวก 48 บวก 39 แล้วก็บวก 45 ใช่ไหมคะเมื่อบวกกันแล้วนะผลบวกจะได้เท่ากับ 172 นะคะ เราจะทำยังไงต่อคะ เราจะเอาผลบวกที่เราได้เนี่ยไปหารใช่ไหมหารด้วยจำนวนทั้งหมดนะของจำนวนที่นำมาบวกกันซึ่งเราเอาจำนวนทั้ง4จำนวนนี้มารวมกันหรือว่ามาบวกกันใช่ไหมคะแสดงว่าก็ต้องเอา172หารด้วยอะไรเอ่ยหารด้วย4นั่นเอง ขั้นที่2นะนำผลบวกที่ได้จากขั้นที่1หารด้วยจำนวนคนก็คือ4ใช้การตั้งหารยาวนะคะ172เป็นตัวตั้ง4เป็นตัวหารหารออกมาจะได้ผลหารเท่ากับ43เพราะฉะนั้นเราจะสรุปได้ว่าน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนทั้ง4คนนี้นะคะอยู่ที่43กิโลกรัมนั่นเอง การหาค่าเฉลี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะอาศัยการดำเนินการอยู่2อย่างก็คือการบวกแล้วก็การหารเนาะสำหรับการหาค่าเฉลี่ยนักเรียนสามารถทำได้ยังไงเอ่ยจำได้ไหมคะ เราต้องนำจำนวนที่เราต้องการหาค่าเฉลี่ยมารวมกันก่อนใช่ไหมคะในขั้นตอนที่1เมื่อเรารวมกันหรือว่าบวกกันเรียบร้อยแล้วเราจะนำผลบวกนะมาคำนวณต่อในขั้นตอนที่2ก็คือเอาไปหารนะคะด้วยจำนวนทั้งหมดของจำนวนที่นำมาบวกกันนั่นเอง เราไปดูตัวอย่างที่10ในหนังสือกันนะคะ โจทย์บอกว่าหาค่าเฉลี่ยของแอปเปิลทั้ง3ตะกร้าเนาะเราก็มาดูกันว่าตะกร้าแต่ละใบเนี่ยมีแอปเปิลกี่ลูกเนาะสำหรับตะกร้าใบแรกมีแอปเปิลอยู่3ผลใช่ไหมคะ ใบที่2มี4ผลเนาะแล้วก็ใบสุดท้ายมี5ผล โจทย์ให้เราหาค่าเฉลี่ยใช่ไหมคะค่าเฉลี่ยของจำนวนแอปเปิลกี่ตะกร้าคะ3ตะกร้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่1นักเรียนต้องทำอะไรก่อนต้องหาผลบวกใช่ไหมคะผลบวกของแอปเปิลทั้ง3ตะกร้าก็คือ3บวก4บวก5เนาะผลบวกในขั้นตอนที่1จะมีค่าเท่ากับ12นั่นเอง ต่อมาในขั้นตอนที่2นะคะจำได้ไหมทำยังไง ให้เอาผลบวกนะคะจากขั้นตอนที่1เนาะหารด้วยจำนวนตะกร้า ก็จะได้เป็น12นะหารด้วย3จะได้เท่ากับ4นะคะแสดงว่าข้อนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยนะของแอปเปิลทั้ง3ตะกร้าก็คือ4ผลนั่นเองค่ะ เราไปต่อกันที่ตัวอย่างที่11นะตัวอย่างที่11เนี่ยก็ให้หาค่าเฉลี่ยนะเงินค่าไฟฟ้าของบ้านหลังหนึ่งนะคะในช่วง6เดือนแรกของปี จากตารางนี้นะคะเป็นตารางที่บอกค่าไฟฟ้าประจำเดือนเนาะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมนะจนถึงเดือนมิถุนายนใช่ไหมคะซึ่งเป็น6เดือนแรกของปีค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือนนะก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะซึ่งโจทย์ให้หาค่าเฉลี่ยใช่ไหมคะค่าเฉลี่ยเงินค่าไฟฟ้า เพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่1นักเรียนก็จะต้องนำค่าไฟฟ้าทั้ง6เดือนเนี่ยมาบวกกันใช่ไหมคะ เมื่อเราบวกแล้วเราก็จะได้ค่าเท่ากับ 11,322 นะ หาค่าเฉลี่ยทำแค่นี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะต้องไปทำต่อขั้นตอนที่2ก็คือเอาผลบวกจากขั้นตอนที่1เนี่ยมาหารนะคะด้วยจำนวนของเดือนนะที่จ่ายค่าไฟฟ้าซึ่งโจทย์ข้อนี้เนี่ยจ่ายไปกี่เดือนเอ่ย จ่ายไป6เดือนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น 11,322 นะแล้วก็หารด้วย6นะคะ นักเรียนสามารถใช้การตั้งหารยาวได้เนาะในการช่วยคิดเลขช่วยในการคำนวณนะคะซึ่งเมื่อเราหารออกมาแล้วนะเราจะได้ค่าผลหารออกมาเป็น 1,887 นะคะแสดงว่า บ้านหลังนี้เนี่ยเขาจ่ายค่าไฟฟ้าเฉลี่ยเดือนละ 1,887 นั่นเองค่ะ จากที่เราได้พูดเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยไปใช่ไหมคะนักเรียนก็จะเห็นว่าค่าการหาค่าเฉลี่ยเนี่ยในขั้นตอนการหาค่าเฉลี่ยเนี่ยคล้ายๆกับไม่ใช่คล้ายเหมือนเลยดีกว่าเหมือนกับโจทย์ปัญหาระคนเลยใช่ไหมคะซึ่งก็จะมีทั้งการบวกแล้วก็การหารเนาะ แล้วนักเรียนจะต้องทำการบวกก่อนใช่ไหมคะก็คือเอาจำนวนที่เราต้องการหาค่าเฉลี่ยเนี่ยมาบวกกันใช่ไหมเมื่อเราบวกกันได้ผลบวกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาหารด้วยจำนวนของจำนวนที่เราเอามาบวกกันทั้งหมดใช่ไหมคะเมื่อเราหารเสร็จก็จะได้ตัวเลขที่เรียกว่าค่าเฉลี่ยออกมานั่นเอง นะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ที่เราได้พูดกันไปยังเบาๆง่ายๆอยู่ใช่ไหมคะนักเรียนแค่ต้องบวกเลขคูณเลขลบเลขหารเลขให้เป็นเนาะ ในคาบต่อไปนะเราจะมาฝึกทำโจทย์กันนะคะอย่าลืมนะเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .4 เล่ม 2 ของอักษรมาด้วยนะคะในคาบหน้าครูแนนจะพานักเรียนทำโจทย์เกี่ยวกับเรื่องค่าเฉลี่ยนะคะ สำหรับคาบนี้ครูแนนฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วเราพบกันใหม่คาบหน้าค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education